สวัสดีค่ะ เด็กๆห้องป
สวัสดีค่ะ
2/2 สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับวิชาอะไร
การงานค่ะ
การงานอาชีพใช่เรียนกันมา3 อาทิตย์แล้วจำชื่อคุณครูได้หรือยัง
จำได้แล้วค่ะ
ชื่ออะไรคะ ครูอุ้มโอ้โหห้องนี้น่าชื่นใจจังเลยจำชื่อคุณครูได้ด้วยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมขึ้นมาเลยนะคะคือหนังสือการงานอาชีพ หน้าที่ 94 ครับเปิดหน้าที่ 94 นะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดในภาชนะและก็วัสดุสำเร็จรูปนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดในกระบะไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวอาทิตย์นี้เราจะมาเรียนการเพาะเมล็ดอีกแบบหนึ่งนะ เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เด็กๆมีคะแนนจิตพิสัยอยู่ 10 คะแนน จากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังไม่โดนหักกันไปเลยห้องนี้เก่งมากนะคะ ทางบ้านปฏิบัติยังไงหนึ่งคือห้ามขีดเขียนหน้าจอ ถ้าขีดเขียนหน้าจอมันจะเห็นชื่อคุณครูจะหักคะแนนคนนั้นเขียน1 ครั้งหัก1 ครั้ง สองห้ามเปิดไมค์พูดคุยเรื่องอื่นนะคะนอกจากเรื่องที่คุณครูสอน ครับ
ห้ามแชทด้วย
ใช่ห้ามเปิดแชร์ด้วยนะคะครูจะหักคนละ1 คะแนนถ้าใครเปิดแชร์หรือว่าเปิดไมค์พูดคุยเรื่องอื่นกันนะโอเคไหมคะ
โอเค
โอเคห้องนี้น่ารักอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวไปเริ่มเรียนกันเลยนะใช้เวลาประมาณ30 นาทีนะในการเรียนนะคะแต่ละคาบหักจากทางบ้านนะเดี๋ยวในห้อง เดี๋ยวคุณครูจะแชร์หน้าจอแล้วนะคะ
ค่ะ
จากเมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเพาะเมล็ดในกระบะใช่ไหม การเพาะ
ใช่
ในกระบะก็คือการเพาะเมล็ดที่สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกใช่ไหมครับแล้วก็ต้องการต้นกล้าจำนวนน้อยใช่ไหมวันนี้เรามาดูกันว่าการเพาะเมล็ดในภาชนะหรือว่าวัสดุสำเร็จรูปเนี่ยคืออะไร มันก็คือกระถางต้นไม้สีดำไง เคยเห็นกันใช่ไหม หรือว่าถุงดำที่เขาใส่ต้นไม้นี่เห็นไหมนี่คือเขาเรียกวัสดุสำเร็จรูปนะคะ มาดูกันว่าเพราะอะไรเขาถึงขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีนี้นะ เพราะว่าการขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีนี้เราไม่ต้องถอนย้ายต้นกล้านะคะและก็เมล็ดพันธุ์ที่เราใช้ปลูกจะมีขนาดใหญ่ อย่างรากลึก หรือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่หายากแล้วก็มีราคาแพงนะคะวิธีนี้จะเป็นวิธีที่สิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์น้อยที่สุดนะคะ แล้วต้นกล้าที่เราได้เนี่ยมันก็จะแข็งแรงแล้วก็มีขนาดเท่ากัน ต้นกล้าที่ใช้ปลูกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ใช่ไหมอย่างพวกผลไม้มีอะไรบ้าง ที่เขาใช้เมล็ดอย่างนี้ มะม่วง ทุเรียน
ต้นกระท่อมครับ
ครับ
ต้นกระท่อมนะครับ
เอาต้นกระท่อมเหรอครับเอาปลูกอย่างนี้ใช่ไหมโอ้
ใช่บ้านผมปลูกอยู่
นั่นแหละค่ะต้นที่มันมีต้นใหญ่ๆอย่างรากลึกนะคะเราจะใช้วิธีนี้ มีอยู่4 ลูกแล้วเหรอโอ้โหได้กินยังเลย เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ วัสดุอุปกรณ์มีอยู่5อย่างเหมือนกันเด็กๆอย่าจำสับสนนะ5อย่างอย่างแรกก็คือถุงพลาสติกสีดำเหมือนในรูปเลยเห็นนะคะ กระถางพลาสติกเจาะรูหรือว่ากระถางสีดำๆที่เราเคยเห็นนั่นเองนะคะ2ช้อนปลูก ช้อนปลูกคุณครูเคยให้ดูไปแล้วว่าช้อนปลูกอยู่ยังไงนะ3ดินร่วนนะคะดินร่วนหรือดินปลูกของเรานั่นเอง4เมล็ดพันธุ์พืชนะคะ
คุณครูคะ
5 โอ้
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
จ้าไปเข้าห้องน้ำไปแล้วค่ะ
คุณครูครับเปิดหน้าไหน
หน้า94ครับหน้า94ครับ ห้าก็บัวรดน้ำเราจะใช้5อย่างเหมือนกันนะอย่าจำสับสนกับกระบะเพาะเมล็ดนะ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดด้วยวิธีนี้มีอยู่4ขั้นตอนเหมือนกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เมื่อเรามีวัสดุแล้วนะคะมีกระถางแล้วให้เราเนี่ยตักดินลงในภาชนะหรือว่าวัสดุสำเร็จรูปที่เราเตรียมไว้เนี่ยจนเกือบเต็มนะคะ2ให้เราทำหลุมตื้นๆให้เหมาะสมกับขนาดของเมล็ดพันธุ์พืชที่นำมาปลูกนะคะ3เมื่อเราทำหลุมไว้แล้วเนี่ยให้เราหยอดเมล็ดลงในหลุมที่ทำไว้นะคะแล้วหลังจากนั้นให้เราเนี่ยกลบดินบางๆแล้วรดน้ำด้วยฝักด้วยบัวรดน้ำเนี่ยให้ชุ่ม 4เมื่อต้นกล้า เมื่อมันงอกเป็นต้นกล้าแล้วแข็งแรงดีแล้ว ให้เราย้ายเราจะย้ายไปทั้งดินเลยนะคะเราจะย้ายไปทั้งดินเลยไปปลูกในที่ที่เราเตรียมไว้ นะ มันคืออะไรครับ เก็บแล้วก็ไปนั่งที่ให้เรียบร้อย อ่ะนี่คือ4ขั้นตอนในการเพาะเมล็ดนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูวิดีโอเพื่อให้เด็กๆได้เห็นภาพมากขึ้นนะจากการที่ครูอธิบายไปนะคะเป็นวิธีการเพาะเมล็ดนั่นเองนะคะเด็กๆจะได้เห็นภาพนะ
ผักเพาะมาก
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการเพาะเมล็ดในภาชนะ หรือวัสดุสำเร็จรูปนะครับ เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะครับ เรื่องแรกเป็นวัสดุอุปกรณ์ครับ 1. ถุงพลาสติกสีดำหรือกระถางพลาสติกเจาะรู 2. ช้อนปลูก 3. ดินร่วน 4. เมล็ดพันธุ์พืช
ร่วนเมล็ดพันธุ์พืช
5. บัวรดน้ำ ขั้นตอนเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปมี 4 ขั้นตอนดังนี้ครับ ตักดินลงในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูป ที่เตรียมไว้จนเกือบเต็ม มีวิธีการทำดังนี้ครับ ถ้าเป็นถุงดำนะครับให้พับก้นถุงให้เป็นสี่เหลี่ยม นะครับแล้วใส่ดินแล้ววางกระแทกนะครับ ถ้าเป็นกระถางนะครับให้ใส่หญ้าแห้งหรือฟางแห้ง หรือกาบมะพร้าวนะครับรองก้นกระถางก่อนค่อยใส่ดินนะครับเพื่อไม่ให้ดินไหลออกนะครับ
โยนของ
แล้วใส่ดินให้เต็มเช่นเดียวกันนะครับ
จะตัดคะแนนดีไหมคะ ไม่ดีไม่ดีเพราะฉะนั้นอย่าทำอีกนะเดี๋ยวถ้าครูเห็นเลยเพื่อนฟ้องอีกครูตัดแน่นอน
ไม่ต้องกระแทกกระถางนะครับ ครับขั้นตอนที่2นะครับ ทำหลุมตื้นๆให้เหมาะสมกับขนาดของเมล็ดพันธุ์พืช ที่จะนำมาปลูก ขั้นตอนที่3นะครับหยอดเมล็ดลงในหลุมที่เตรียมไว้ แล้วกลบดินบางๆรดน้ำให้ชุ่ม ขั้นตอนที่4นะครับเมื่อต้นกล้าแข็งแรงดีแล้ว จึงย้ายไปปลูกในที่ที่จัดไว้ต่อไป สรุป การเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูป คือ การนำเมล็ดไปเพาะในภาชนะ หรือวัสดุสำเร็จรูป เช่นถุงพลาสติก กระถาง เป็นต้น ที่ไม่ต้องถอนย้ายต้นกล้าไปปลูก วิธีนี้จะสิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์น้อยกว่าวิธีอื่น
การ ใน
ต้นกล้าจะแข็งแรง และมีขนาดเท่ากัน หลังจากได้เรียนรู้แล้วนะครับ ทดลองทำข้อสอบ1ข้อนะครับ
ลองทำแบบทดสอบหนึ่งข้อดูนะคะแป๊บหนึ่งนะลูก
สวัสดีครับวัน นี้นะครับเรามาเรียนรู้ในเรื่อง ของการเพาะเมล็ดใน ภาชนะ
มันกลับไปไม่ได้แล้วอ่ะ
หรือวัสดุสำเร็จรูปนะครับ เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะคะคลิปวิดีโอที่จะให้ดูอีกอันหนึ่งเนี่ยมันเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการใช้กระถางเหมือนกันนะคะแต่เขาจะปลูกเกี่ยวกับพืชผักสวนครัว
เรื่องแรกเป็นวัสดุอุปกรณ์ครับ 1 ถุง
ประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เรามีพื้นที่น้อยๆเหมือนบ้านเราเป็นบ้านติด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 กันในเมืองใช่ไหมเราสามารถใช้กระถางพวกนี้แหละค่ะปลูกพืชผักสวนครัว บ้านเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเขาใช้วิธียังไงนะคะ เผื่อเด็กๆจะได้เอาไปปลูกผักที่บ้านกินเนาะ
เรดี้ ว่านา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านปลูกผักกินเองด้วยวิธีง่ายๆค่ะ ซึ่งการปลูกผักด้วยกระถางนี้จะเป็นการปลูกผักที่เหมาะสำหรับพื้นที่เล็กๆกินเองได้ค่ะ ขั้นแรกเราต้องเตรียมกระถางค่ะ จากนั้นก็เตรียมดิน และ ดินปลูกค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ อันดับแรก เราเตรียมดินใส่กระถางค่ะ จากนั้นเราก็นำดินปลูกมาโรยด้านบนค่ะ
เข้าเหรอครับ ไม่ได้นะ
คนดินปลูกกับดินให้เข้ากันค่ะ
แต่ถ้าเอามาผสมอ่ะได้เอามาผสมกับดิน
เมล็ดผักที่เราจะนำมาปลูกวันนี้นะคะ ก็คือเมล็ดผักกาดกวางตุ้งดอกค่ะ
เคยเห็นไหมคะกวางตุ้ง
หรือที่เราเรียกว่า
มีไหมผักกวางตุ้ง
ผักกาดกระจ้อนค่ะ เราก็ทำการฉีกถุงออกค่ะ
กัดกระโดด
ผันเพื่อนผันเพื่อนมึงอะ ไม่มี
นี่คือเมล็ดพันธุ์ผักกาดค่ะ แล้วเราก็นำเมล็ดพันธุ์ผักกาดโปรยลงในกระถางค่ะ
เราไม่จะเติมนานลังหน้า
แล้วใช้ดินกลบด้านบนค่ะ กลบบางๆนะคะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ
เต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  จะน้ำรถ
เพียงแค่2วัน เมล็ดพันธุ์ผักกาดก็เริ่มงอกแล้วค่ะ
ใช่4วัน
ผ่านไป4วัน เมล็ดผักกาดเริ่มมีใบเขียวแล้วค่ะ ผ่านไป10วันแล้วค่ะ เราก็เริ่มเก็บต้นผักไปรับประทานได้แล้วค่ะ
เริ่มกินได้แล้วเห็นไหม
วันนี้เราให้คุณยายมาช่วยเก็บผักค่ะ
ปลอดสารพิษด้วยเห็นไหมคะเราปลูกเองนะ
ในช่วง10วันผ่านไปนี้นะคะ ผักก็จะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้น่
ใช ไม่มียาฆ่าแมลงนั่นเอง
เราต้องเก็บผักบ่อยๆนะคะ ผักในกระถางของเราก็จะสวยงามค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะไม่ถี่กันจนเกินไปค่ะ
ใช่เราต้องดูแลครับ
เราเก็บผักรอบแรกเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะผักของเรา
โนข้าวเนาะ
เพียงแค่10วันค่ะ
ค่ะ
กับวิธีการปลูกผักในกระถางง่ายๆ
ตอนเย็นตอนเที่ยงไม่ได้
แค่10วันเราก็สามารถมีผัก
เดี๋ยวมันตายถูกต้องครับ
ไว้รับประทานได้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เด็กๆพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ
ดูไปใกล้ขึ้นมานั้น
เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่100ครับ100
น้อย
หน้าที่100ค่ะ เปิดแล้วทีนี้เด็กๆเห็นภาพใช่ไหมดูที่ภาพ อันแรก หน้าที่100นะคะที่บ้าน100นะลูก เขาถามว่าจากภาพเป็นการเพาะเมล็ดวิธีใด เป็นการเพาะเมล็ดวิธีใดคะ1เพาะเมล็ดในแปลงเพาะ2เพาะเมล็ดในกระบะเพาะ3เพาะเมล็ดในภาชนะหรือว่าวัสดุสำเร็จรูป อันไหนลูก ลองดูแล้วว่าอันไหน
ข้อสามครับ
ข้อ3ถูกต้องค่ะกาไปเลย ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ในห้องกาไปเลย ต่อไป ใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างในการเพาะเมล็ด
2-3 วัน
อันแรก
เมล็ดพันธุ์พืชค่ะ
เมล็ดพันธุ์พืชใช่ไหม
เม็ดพันธุ์เพื่อน
ใช่ค่ะกอย่าถูกต้องจอบใช่ไหม
ดินร่วน ไม่ใช่
ไม่ใช่บัวรดน้ำใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ถูกต้องต่อไปแปลงเพาะเมล็ดใช้ไหมวิธีนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช้ถูกต้องครับ แล้วก็ถุงพลาสติกสีดำหรือกระถางพลาสติก่
ใช ครับ
ใช่ไหมใช้
ไหน
ใช่
เก่งมากแล้วกระบะที่มีช่องระบายน้ำขนาดพอเหมาะใช้ไหม
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
เพราะว่าวิธีนี้ไม่ใช่การเพาะในกระบะถูกไหมเราเพาะด้วยภาชนะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช้ต่อไปดินร่วนใช้ไหม
ดินร่วนใช้ครับ
ใช้ช้อนปลูกใช้ไหมลูก
ใช้ครับ
ฟางแห้งหรือทางมะพร้าวใช้ไหม
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้
ไม่ใช่ค่ะ
เก่งมากเลย
ไม่ใช่ใช่
กาไปค่ะ กาเลยลูก เสร็จไหมเอ่ย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วทีนี้น้องเปิดหน้าที่103
โอเคเนี่ยน้องเก็บได้
103ข้อที่4ครับหน้านี้คนเสร็จทุกคนไหมครับที่บ้าน เอารู้ได้ไงอ่ะเพื่อนเสร็จหรือยังไม่รู้นะเสร็จไหมคะ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ หน้า103ข้อที่4เขาให้เราเรียงลำดับขั้นตอนการเพาะเมล็ดในภาชนะหรือว่าวัสดุสำเร็จรูปที่เราเรียนไปเมื่อกี้มี4ขั้นตอน นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันเรียงนะ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะแล้วเด็กๆช่วยกันเรียงนะอันแรกทำหลุมตื้นๆให้เหมาะสมกับขนาดของเมล็ดที่นำมาปลูก อันที่สองเมื่อต้นกล้าแข็งแรงดีแล้วจึงนำไปปลูกที่ที่จัดไว้ต่อไป อันที่สามหยอดเมล็ดลงในหลุมที่ทำไว้แล้วกลบดินบางๆรดน้ำให้ชุ่ม อันที่สี่ตักดินใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้จนเกือบเต็ม อันไหนคืออันแรกคะ
ดินครับ
ตัก
สี่นะคะตักดิน
ดินใส่ นะคะ
ตักดินใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้จนเกือบเต็มแล้วอันที่สองล่ะขั้นที่สอง
หลุมตื้น
ตื้น
ที่หนึ่งใช่ไหมทำหลุมตื้นๆใช่ไหมคะอันนี้นะ อันที่สองให้เราทำหลุมตื้นๆให้เหมาะกับขนาดของเมล็ดพันธุ์ที่นำมาปลูก
สามหยอดเมล็ดครับ
เมล็ดลงในหลุมที่ไว้
แอร์ฟอสเก่งจังเลยสามหยอดเมล็ดลงในหลุมที่ทำไว้แล้วใช้ดินกลบบางๆรดน้ำให้ชุ่ม อันที่สี่
เมื่อต้นกล้าแข็งแรงดีแล้วจึงนำไปปลูกในที่ที่จัดไว้ต่อไป
เมื่อต้นกล้า ถูกต้องครับเติมลงไปเลย เติมลงไปเลย